กราบสวัสดีครับผมกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับช่อง Jay ja Play นะครับผมวันนี้ก็ยังอยู่กับเกม blocktycoon นะครับผมก็ตอนนี้ชีวิตที่ เจ็ด เข้าไปแล้วนะครับผมก็วันนี้นะครับเรามากับอ่า ไอเทมเกี่ยวกับเหล็กนะครับผมนี่สี่ชิ้นนี้นะครับที่ต้องซื้อนะครับแต่ว่าชิ้นนั้นไม่เท่าไหร่ครับเราต้องซื้อชิ้นนี้เนี่ยเปลืองสุด นะครับผมเราต้อง ซื้อเจ้านี่นะครับมาเพื่อขุดเหล็กนะครับ ก็อาจจะต้องเริ่มต้นด้วยการ ตั้งไว้นะครับแล้วก็เอาท่ออุดอุดปากไว้เลย โอเคให้มันเก็บ เหล็กรอเราไว้นะครับผมต่อมาครับผมเอ่อเครื่องที่ต้องใช้ต่อจากนั้นนะครับ คือสิ่งนี้ครับแล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้แล้วก็อันนี้ ไม่รู้ว่าใช้ยังไงแต่ว่า <laughs> เอาออกมาไอ้นี่ดูก่อนนะ ออกออกในดังนั้นออกทางนี้ อ่ะผมคิดว่าอย่างนี้นะครับแล้วก็ พอออกมาปุ๊บ อันนี้เป็นเข้าอันนี้เป็นออก อ่ะผมจะพยายามวางให้เป็นรูปแบบมันไว้ก่อนนะ ประมาณนี้แล้วก็ พอนี้ออกมาปุ๊บ เราต่อด้วยอันนี้ แล้วก็อันนี้ น่าจะใช่นะ โอเค ไม่ลองไม่รู้ครับผมมาเริ่ม ต่อท่อ อุดไว้แล้วก็ ขึ้นเรียบร้อย แล้วไงต่อ เราต้อง ต่ออะไรเข้าด้านไหนบ้าง เอ่อเดี๋ยวนะ จำไม่ได้ว่าต้องต่ออะไรเข้าบ้าง ต้องจับคู่กับคลัสเตอร์สร้างเหล็กเหลว อืม เดี๋ยวต้องเข้าด้านไหนสักด้านหนึ่งแหละ เดี๋ยวหาดูก่อนนะ นี่ไง มันมีอันนี้ อันนี้เข้า ไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่เดี๋ยวลองดูก่อนนะ ไม่ค่อยเก็ตเท่าไหร่เลย ลืมไปแล้วด้วยว่ามันใช้ยังไง <laughs> โอเค โอเคแล้วก็เอาเป็นสี เขียว สีเขียว สีเขียว ไม่ใช่ มันต้องเอาอะไรเข้าวะ เดี๋ยว ต้องลองออกจะได้รู้ มันเป็น ด้านนี้เป็นโค โคคืออะไรวะ ถ่านเหรอ เป็นถ่านกับเหล็ก แสดงว่า เดี๋ยว แป๊บหนึ่ง เป็นถ่านงั้นหรือ ดูก่อนนะว่าอะไรสร้างถ่าน ผมก็ลืมแล้ว โอเคมาดูกัน อะไรสร้างถ่านได้บ้าง ถ่าน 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 ฮัลโหล ถ่าน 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 ไม่ใช่ อันนี้ อันนี้ก็ไม่ใช่ อันนี้ ให้อันนี้สร้างได้หิน ได้แร่เหล็ก เหล็กดิบ อ๋อ เดี๋ยว เราต้องแยกร่างมันออกมาด้วย เอ่อ เดี๋ยวนะ เราต้อง โอ้ ยากอยู่แล้วครับ ยากอยู่ ยากอยู่ ใจเย็น เอ่อ ถ้างั้นเก็บก่อน มันจะต้องแยกหินกับไอ้นี่ก่อนครับ หินกับตัวเครื่องก่อนนะ เอ่อ ให้มันยาวออกมาประมาณนี้ แล้วก็ท่อเฉพาะ มีป่าวะ ท่อเฉพาะให้ใช้เป็นตัวนี้ครับ ซื้อมาสัก ห้าหก อัน ต้องใช้เยอะแน่นอน โอเค ทีนี้เราต้องปล่อยให้มันทำงานก่อน เราจะได้หินกับเหล็กมา โอเค ทีนี้ก็เก็บได้ อันนี้ให้กลายเป็นหิน หิน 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 โอเค ล็อกอันนี้ให้เป็นหินออกไปครับ แล้วก็พังทิ้งเลย เอ่อ ขยะ ขยะ ฮัลโหล เอาดิ เจอเตาเผาขยะ เตาเผาขยะ แล้วเผาทิ้งเลย โอเค แต่ว่าอันนี้ให้ออกเป็นเหล็ก โอเค โค อืม โคโคโค โคคืออะไร <laughs> จำไม่ได้ เดี๋ยว ถ่านงั้นเหรอ นึกก่อนนะครับ ว่าคืออะไร โคโค โคแปลว่าถ่าน อืม เดี๋ยวนะ ถ่าน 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 งั้นเดี๋ยวสักครู่ครับ เดี๋ยวเจอ เจอวิธีการแล้วเดี๋ยวจะโผล่มาอีกทีนะครับผม ไม่น่าเลย อี พี นี้เตรียมตัวไม่ถูก โอเคครับ เดี๋ยวเราเจอกันนะ เอาละครับผม ณ ตอนนี้นะครับ ก็ได้เจอหนทางแล้วนะครับผม มันมาคู่กันนะครับ สิ่งของสองสิ่งนี้นะครับผม ไม่ว่าจะเป็นแร่ถ่านหินนะครับ หรือ เจ้าเหล็กตัวนี้นะครับผม มันทำงานคู่กันนะครับ ซึ่งการทำงานคู่กันตรงเนี้ย ตัวเนี้ยก็ใช้เป็นตัวขุดเหล็กมาใช่ไหม มันก็จะได้ก้อนนี้ก่อน แล้วพอผ่านเครื่องนี้ใช่ไหมครับ มันก็จะได้เป็นเหล็กตัวนี้ พอได้เป็นเหล็กตัวนี้ปุ๊บใช่ไหมครับ เราก็ต้องแยกส่วนด้วยนะ ว่า มันจะได้อะไรบ้าง เพราะมันจะแยกหินกับแยกเหล็กออกมา ส่วนถ่านหินก็เหมือนกันครับ มันก็จะได้ตัวถ่านหิน แล้วก็ตัวหินธรรมดาออกมา ก็แยกสองส่วนแล้วก็ให้เข้าสองด้านนี้ครับ แล้วพอมันเข้าด้านนี้ปุ๊บใช่ไหม เราก็ ใส่ตัวนี้เข้าไป เมื่อตัวนี้หลอมนะครับ เรา เลือกซื้อได้สองอย่างนะครับ มันก็คือใช้ตัวนี้ ถ้าเป็นตัวตัวแท่งเนี่ย อ่า ถ้ามันหลอมครบสี่อัน ไอ้อันเดียวเนี่ย มันก็จะได้แท่งเหล็กแบบนี้ เป็นแท่งเหล็กบาร์เหล็กธรรมดา แต่ถ้า เราต้องการให้มันได้เป็นก้อนใหญ่ เป็นก้อนเหล็กเลย ก็คือใช้ อ่า สี่ สี่รอบนะครับ สี่ก้อนนะครับ มันก็ ตอนแรกดูงงๆแหละครับ แต่พอเริ่มเข้าใจปุ๊บ มันก็นะ ตอนนี้ก็เริ่มเก็ตแหละ ปึ๊บ เดี๋ยวผมเอาของพวกนี้เข้าไปก่อน โอเค เมื่อเอาอันนี้เข้าเราเข้าท่อไปแล้วครับ เราก็จะ เอา เหล็กที่เรามีเข้าไปด้วย เราเครื่อง เครื่องเหล็กเรา ขุดได้น้อยกว่านะ ถ้าเรา มีเงินเยอะก็น่าสนใจครับ เพราะว่า มันจะขุดได้เยอะกว่าจริงๆ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว มันไม่เข้าวะ ปึ๊บ มัน เข้าไม่เข้าวะนะ ไม่รู้อะ ตีเข้าไปก่อน โอเค ตอนนี้ ในตัวแทบไม่มีของที่จำเป็นแล้วครับ อ่ะ ทีนี้เราก็ต้องรอให้สองอันนี้มัน balance กันนะ ซึ่งผมคิดว่ามันน่าจะ balance นานแล้วแหละ แต่ว่ามันรวน เราต้องติดใหม่ โอเคครับ นี่นะ ดูนะ ด้านที่เป็นทางวิ่งเนี่ยจะเป็นเหล็ก แล้วก็อันนี้เป็นถ่าน นี่เห็นไหมพอทำงานปุ๊บ เทเลยโบ๊ะ โบ๊ะ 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 มันจะออกมาเป็นแท่งเหล็กหนึ่งก้อนนะครับผม ไอ้เป็นก้อนคิ้วเลยนะ ลูกบาศก์เหล็ก นี่ก้อนละหนึ่ง billion นะครับ ไม่ใช่ถูกๆเนอะ ยังแพงนะจ๊ะ นี่เลย นี่วางไปได้อย่างนี้เลย <laughs> ดื้อดื้อ นี่ดูดู ผมถือก้อนเหล็ก อันนี้ สี่สิบห้า ก้อน โบ๊ะ เอื้อ แป๊บเดียวนะครับ อย่างเร็ว ปัง สองจุดห้า billion นี่แหละครับผม ตอนนี้ก็ถือว่าสำเร็จแล้ว แป๊บเดียวก็น่าจะ หนึ่งร้อยหกสิบ billion เลยนะครับผม เพราะว่าระบบมันทำงานพร้อมกันแล้ว ทีนี้ก็น่าจะเทได้อีกหลายก้อนนะครับผม เงินมันก็จะวิ่งพุดปาดกันเลยทีเดียวนะครับ ก็ชีวิตที่เจ็ดเนี่ยก็ถือว่าสมบูรณ์แบบแหละ ทีนี้เหล็กตัวนี้ก็จะช่วยให้เราเพิ่มตังค์ได้แบบไวมากนะครับผม ถามว่าไวมากไหม มันก็ไวกว่านี้ได้ถ้าเราทำหลายเครื่อง แต่ทีนี้ว่ามันขึ้นอยู่กับจำนวนด้วย อันนี้อย่างถ่านหินเนี่ยผมผลิตเยอะ แต่ว่าเหล็กเนี่ยมันใช้เครื่องละ เจ็ดเอ็ม เอ้ย เจ็ด เจ็ดพันล้านอะ เจ็ด billion อะ ดูดิ แพงสุดๆนะครับผม แต่ก็อย่างว่าถ้าเราคำนวณการทำงานมันให้ดีเนี่ย ไอ้พวกนี้มันจะผลิตได้เยอะกว่าทางนี้ เราก็ต้องตุนนิดนึงครับ ถ้าเราไม่รีบ ก็สร้างเครื่องนี้แล้วก็เก็บไว้ในท่อ ท่อจะมีประโยชน์มากครับ เพราะมันจะเก็บของพวกนี้ไว้แล้วจะไม่หาย พอไม่หายปุ๊บเราก็มาแปลงแล้วก็ยัดใส่ท่อนี้ไว้ แล้วก็แยกสองส่วนเหมือนเดิม เมื่อแยกเสร็จปุ๊บเนี่ยเงินมันก็จะไม่ไปไหนหรอก มันก็วนอยู่กับเรานั่นแหละ เนี่ยเห็นไหม โอ้เป็นไง เครื่องเดียวรู้เรื่องครับผม แล้วมันก็หมดปัญหาเรื่องที่ อ่า ไอเทมจะหายไปด้วยนะ เพราะว่าเราวางแบบแผนไว้ดีนะครับผม อ่ะ ก็จะประมาณนี้แหละนะ ก็แล้วแต่จะสะดวก <laughs> ใครสะดวกแบบไหนก็ทำแบบนั้นนะครับผม ก็ณตอนนี้ก็แป๊บเดียวก็ หกสิบหกพันล้านแล้ว ก็แค่ หนึ่งร้อยหกสิบ billion มันจิ๊บๆนะครับผม ก็เดี๋ยวเกริ่นไปก่อนเลยว่าชีวิตต่อไปเนี่ยเราจะได้สิ่งนี้ครับ เป็นชาร์ตนะครับ เป็นเกี่ยวกับเหมือนแบบแร่ทับทิมนะ แร่สีแดงครับ โดยที่มันต้องใช้เครื่องตัวนี้ครับ ตัวจับไฟจากลาวา ตอนแรกอันเนี้ยก็คือจับชาดสีฟ้าจากในน้ำใช่ไหม อันเนี้ยจับไฟ จับชิ้นส่วนจากลาวา เออ พอจับตัวนี้มาปุ๊บใช่ไหมครับ อ่า อันนี้ชีวิตที่ยี่สิบรอไป อันนี้ อันนี้ก่อนนะครับผม ไปก่อนแล้วเราก็เอาเครื่องนี้มาแปลง พอแปลงเสร็จก็มาบีบอัดเป็นบล็อกไฟ อันนี้แค่ชีวิตที่แปด พอเป็นบล็อกไฟปุ๊บ มันจะต่อเนื่องกัน คือสิ่งนี้ อยู่ไหนวะ บล็อกไฟนี่ครับ บล็อกไฟเรียบ ได้ เก้าร้อยสี่สิบเจ็ด เอ็ม โอ้ แพงอยู่นะ พอบล็อกไฟเรียบนี่มันทำอย่างอื่นต่อได้ไหม โอ้ ได้อยู่ ได้อยู่ แล้วก็กลายเป็นบันได แล้วก็กลายเป็นอันนี้ จบครับผม เสร็จเลย <coughs> ก็ใช้แค่สามเครื่อง ก็แค่ สามร้อย เอ็ม จิ๊บจิ๊บครับ ไอ้ตรงเนี้ยไม่แพงครับ แพงตรงนี้เนี่ย แพงตรงพวกนี้เนี่ย ร้อย billion ร้อย <laughs> สองร้อย billion ครับผม โคตรแพงเลยนะ แต่ก็ยังว่าครับ เอาแค่เครื่องตั้งต้นมันก็ไม่ถูกแล้วเนี่ย ห้าสิบ บิน ก็คือถ้าเราจะทำตรงนั้นเนี่ย เราต้องเนี่ยสร้างเหล็กตัวเนี้ยบ่อยๆ สร้างให้เยอะที่สุดเท่าที่จะทำได้ครับ เพื่อที่ว่ามันจะได้ผลิตให้เราแบบเรื่อยๆนะ เนี่ยถ้าจะเอาให้มันได้เนี่ย ผมคิดว่าน่าจะต้องเพิ่มไอ้ตัวขุด เพิ่มนี้เข้าไป สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ดเครื่อง อ่ะ เจ็ดเครื่องลองเพิ่มไปซิจะเป็นยังไง พอพอเจ็ดเครื่อง เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า โอ้ได้อยู่ ผมจะเพิ่มเครื่องเข้าไปนะครับ ดูซิว่ามันจะผลิตเร็วขึ้นไหม ถ้ายังไม่ผลิตใช้วิธีการถอนออกและใส่ใหม่นะ มันจะช่วยได้ประมาณหนึ่งนะครับ ต้องลอง ต้องลอง ชึบ ชึบ นี่ นี่ โอเค มันขุดแล้ว มันขุดแล้ว เนี่ย ถ้ามันนิ่งบั๊กอย่างเงี้ย ผมจะใช้วิธีลบทิ้งแล้ววางใหม่ เพราะว่า เอ่อ เหมือนมันของมันไม่ balance อ่ะ มันก็เลยไม่ทำงาน โอเค เอาใหม่ <coughs> เนี่ย อะไรมันขาดอะไรวะเนี่ย ไม่รู้มันใช้ชิ้นส่วนอะไรบ้าง แต่เท่าที่รู้มันเปลืองอยู่ เพราะว่า สูตรคือเหล็กดิบ ต้องจับคู่กับคลัสเตอร์สร้างเหล็กเหลว นี่เนี่ย งงอยู่นะว่ามันทำไมไม่ทำงาน โอเค ลองตัดท่อแทน แล้วก็เชื่อมใหม่ โป๊ะ เออ นั่นแหละ เนี่ยเห็นไหม ความบั๊กเนี่ย <laughs> ความบั๊กของมันนะเหมือนมัน เหมือนท่อมันไม่มีที่เก็บหรือยังไงก็ไม่รู้นะ แต่ว่าเนี่ยมันก็ทำงานของมันได้แหละ ก็ประมาณนี้นะครับผม ก็ อี พี นี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับผม ถ้าผิดพลาดประการใดก็ขออภัยมาณที่นี้ด้วย อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจกันด้วยนะครับผม ไว้เจอกันใหม่ อี พี หน้านะ บายปี ชีวิตต่อไปก็ใช้เวลาอีกแล้ว รอกันด้วยนะ ไปละ โอ้